สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะขอดูอดีตหน่อยนะคะ ขอขอดูอดีตหน่อยค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เดินไพ่สี่ถ้วยนะคะ The Sun ค่ะ Hermit นะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ อาจจะเป็นชาววันอาทิตย์นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ อืม แอบส่องใครอยู่หรือเปล่า นะคะ แอบส่องใครอยู่หรือเปล่า คนที่เราชอบ คนที่เราแอบชอบนะคะ คนที่เราแบบแอบมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นะ คนที่เราแบบไม่กล้าที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับเขา ไม่กล้าบอกเขาว่า เอ้ย เราชอบเขามากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นการแอบดูแอบมองนะคะ คือไม่รู้สึกว่า energy ของไพ่อะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ อาจจะ อาจจะแอบรัก อืม นะคะ แอบมองใครคนใดคนหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวว่า เอ้ย เราชอบเขานะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะแอบส่องคนรักเก่าก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เอ่อ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมนะ มี มีคนใหม่ๆนะคะ เข้ามาตลอดเวลานะคะ แต่ มันจะเป็นสถานการณ์ที่ที่ประมาณว่าคนที่เราชอบเขาก็ไม่ได้รู้ไม่ได้ชอบเรา แล้วคนที่เข้ามาเราก็ไม่ได้ชอบเขาไม่ได้ตรงสเปคไม่ได้แบบสนใจคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะเป็นคนที่แบบ ไม่สนใจ ไม่ได้สนใจคนที่เข้ามาแต่เราจะสนใจหรือว่าจะชอบคนที่ เรา เริ่มชอบเขาก่อนเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ยค่ะอืม ซึ่งไมค์รู้สึกว่ามันเป็น energy ที่ที่ตัวคุณ ยังไม่กล้า เหมือนกับขอขอแบบดูอยู่ไกลๆห่างๆอยากรู้ความเป็นไปอะไรอย่างเงี้ยแบบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยอะไรประมาณเนี้ยเออนะคะแล้วก็ แล้วก็ไม่แสดงตัวไม่กล้าไม่มันมีความไม่กล้าอยู่อะค่ะถามว่าอยากจะเข้าไปคุยไหมอยากจะเข้าไปทำความรู้จักไหมหรือว่าอยากจะแบบ ไปบอกไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากนะแต่ว่ามันมีความไม่กล้ามันมีความแบบ เอ้ยไม่ดีหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะเออเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะในช่วงวันที่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะดูซิว่าคุณจะกล้าขึ้นไหมนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Tower นะคะนะใจเย็นใจเย็นนะ สามเหรียญนะคะ หนึ่งไม้เท้าและเป็นไพ่สองดาบค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณอาจจะแอบชอบนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ นะชอบใครก็ได้นะไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมีการ เริ่มต้นที่จะรุกมากยิ่งขึ้นประมาณว่าคุณอาจจะแบบให้เพื่อน ไปแบบ จิ้มจิ้มดูอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าแบบอาศัยเพื่อนนะคะอาศัยเพื่อนนะคะแบบให้แบบพาไปทำความรู้จักหน่อยอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นกับแบบว่าเธอเธอเธอเพื่อนฉันชอบเธอนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่อาจจะเหมือนกับว่าเอ้ยเนี่ยนี่เพื่อนเรานะชื่อนี้นี่นะอะไรอย่างเงี้ยเออจะเป็นประมาณนี้นะคะจะเป็นประมาณนี้จะมีการแบบ เอ่อ จะมีการ ตัดสินใจแบบกระทันหันแบบเอาวะ แอบชอบมานานละแอบดูมานานละอะไรอย่างเงี้ยอยากจะคุยมากอยากอยากจะทำความรู้จักมาก แบบขอขอแค่ได้ทำความรู้จักแบบเอ้ยเธอเราชื่อนี้นี่นะอะไรอย่างเงี้ยเออนะก็จะประมาณนี้มันมันจะเป็นการเริ่มต้นนะคะที่จะ แนะนำตัวหรือว่าทำความรู้จักนะคะโดยอาศัยเพื่อนโดยอาศัยคนคนคนข้างกายอาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนของเพื่อนหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนของพี่เพื่อนของน้องอะไรประมาณนี้นะคะที่ที่รู้จักทั้งเราแล้วก็รู้จักทั้งเขาแล้วเราก็ไว้ใจได้ไว้ใจเขาได้อะไรประมาณนี้นะคะที่จะ อืม แนะนำให้ทำความรู้จักกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ความสัมพันธ์อย่างที่ไม่บอกค่ะว่ามันเป็นแค่การการเริ่มต้นที่จะทำความรู้จักแบบสวัสดี เราชื่อนี้ เธอชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมันมันยังไม่ได้ที่จะแบบ พัฒนาหรืออะไรไปมากมายขนาดนั้นนะคะ จะเป็นแค่การ เริ่มต้นรู้จักกัน นะคะ ในใน ในเขาเรียกว่าอย่างเป็นทางการ เริ่มต้นรู้จักกันอย่างเป็นทางการประมาณนี้มากกว่า จะไม่ได้แอบมองแล้วนะ แต่ว่า จะเริ่มที่จะได้ได้คุยแล้วก็อ่ะรู้จักละอะไรประมาณนี้ อย่างน้อยๆเขาก็จะได้รู้จักเรา อย่างน้อยๆเราก็จะได้แบบเออคุยกับเขาได้หรือว่า แสดงตัวว่าเอ้ยเรามีตัวตนนะ แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราชอบเขานะอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งไม่รู้สึกว่าควรจะกล้าได้แล้วแหละนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ ไพ่ Emperor ค่ะ ไพ่ Justice นะคะ และเป็นไพ่ หกดาบนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม โดดเด่นในชาวราศีตุลลัคนาตุล อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ มันรู้สึกว่าอืม มันมันจะยังไม่ได้พัฒนาถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะอยู่ในแวดวงวงล้อมของเพื่อนนะคะ ของ connection หรือว่าของเอ่อ วงล้อมของคนในสังคมมากกว่านะคะ คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้มี มี space มีโลกส่วนตัวสูงมากนะคะ แล้วคุณอาจจะยังไม่กล้าขนาดนั้นที่จะก้าวเข้าไปหาเขาขนาดนั้น ประมาณว่าเออก็ก็รู้จักกันเบื้องต้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ ทักส่วนตัวหรืออะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีการแบบว่า เอ้ยกดไลค์รูป คอมเมนต์รูป แบบเหมือนเหมือนเพื่อนทั่วไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ไม่ได้แบบขยับเขยื้อนหรือว่าแสดงชัดเจนขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่ามันอาจจะเป็นการแบบดูท่าทีก็ได้นะ ดูท่าทีว่าเอ้ยแบบเขาแบบเฉยกับเราไหม หรือว่าเขาแบบ อยากจะคุยกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะเพื่อที่จะแบบหาช่องทางอ่าในการพูดคุยทำความรู้จักนะคะ เพื่อที่จะเข้าหาเขาอีกอีกอีกทีดึงนะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ The World นะคะ ไพ่ Queen ถือเหรียญ ไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภไพ่บอกว่าช้าๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆช้าๆมันรู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากๆนะคะ ซึ่งตัวคุณอาจจะต้อง อาจจะต้องใช้ ใช้ความ ความกล้าแล้วก็รอจังหวะแล้วก็เวลา นะคะ ไม่ใช่แบบจะบุ่มบ่ามเข้าไปเลยอันเนี้ยไม่ได้นะไพ่บอกแบบนี้ว่าให้รอจังหวะแล้วก็เวลาให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆแบบ ให้เขาได้เจอเราบ่อยๆ ให้เห็นหน้าเราบ่อยๆ ได้เห็นฟีดเราบ่อยๆนะคะ ได้เห็นแบบข่าวสารหรือว่า มีเรื่องราวของเราเข้าหูเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะอาจจะสร้างเรื่องราวนิดนึงนะคะ แต่ไม่ใช่แบบดราม่านะ เออ นะคะ ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะสร้างพลังบวกทุกๆครั้งที่ได้ได้เจอกันได้คุยกันหรือว่าเห็นหน้ากันก็ นะคะ สามารถที่จะสร้างรอยยิ้มสร้างพลังบวกนะคะ ให้กับคนรอบข้างแล้วรวมถึงตัวเขาได้ตรงนี้นะคะ มันก็จะค่อยๆที่จะให้เขาเนี่ยสนใจเรานะคะ ทีละนิดทีละนิดนะคะ อย่างไม่รู้ตัว แล้วก็มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมัน อ่า เขาเรียกว่า ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ดูแบบ อันตรายหรือว่าไม่ได้ดูแบบฉาบฉวยอะไรประมาณนี้นะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแมนมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ